ได้เวลาดูแลตัวเองในยุค New Normal แบบนี้เราต้องใส่ใจสุขภาพห้ามละเลยเด็ดขาดค่ะต้อนรับเลยนะคะสองหนุ่มหล่อค่ะ
อืม
คุณก๊อฟและคุณบิลลี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีทั้ง
สวัสดี
ค่ะ
สองท่าน
ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับผม
แน่นอนเจอกันแบบนี้จะต้องมีเคล็ดลับดีๆในการดูแล
อืม
แน่นอนครับผมสำหรับน้องเชอรี่และน้องแจ็คโดยเฉพาะเลยนะ
สุขภาพ
ค่ะอืม
ครับมีเคล็ดลับง่ายๆนะครับ รู้เลยว่าช่วงนี้เนี่ยเราใช้สายตากันเยอะ
ค่ะ
จ้องโทรศัพท์จ้องมือถือดูซี
เออ
โอ้ติดซีรีส์มากค่ะ
รีส์นะฮะดูบันเทิงไทยรัฐดูไทยรัฐทีวีนะฮะแต่ว่าเราก็ต้องมีเทคนิคดีๆในการดูแลดวงตาด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
อย่างเช่นอย่างแรกเลยนะครับ ห้ามขยี้ตา
อืม
เพราะการขยี้ตามันทำร้ายอวัยวะเล็ก ๆ ในตาเยอะแยะมากมายนะครับ
ค่ะ
เวลาเราอ่านหนังสือเนี่ยอย่าไปอ่านจ้องกระดาษขาวๆตอนแสงแดดจ้าๆไม่งั้นแสง
ค่ะ อ๋อ
อ๋อ
สะท้อนเข้าตาเยอะมากเลยนะครับ
โอ้ ค่ะ
รวมไปถึงเรื่องของการที่บางทีเนี่ยนะครับเวลาที่เราดูทีวีดูมือถือเยอะๆแล้วเนี่ยปกติเขาบอกหนึ่งชั่วโมงพักผมให้หลักสูตรง่ายๆดีกว่า
อืม
ยี่สิบ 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 นะฮะไม่ได้บอกหวยนะครับคือ
อ้อ
ยี่สิบ นาทีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็พัก
ให้มองไปไกลๆ ยี่สิบ ฟุต
อ๋อ พัก
อ้อ
แล้วก็ให้เดินรอบๆที่
สายตา
ยี่สิบเก้า เพื่อผ่อนคลายตัวเองด้วย
อืม
และที่สำคัญครับการทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับหรือวิตามินเกลือแร่ต่างๆเนี่ยที่มันจะช่วยเรื่องของดวงตาก็มีเยอะนะครับแต่ว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่างๆที่เกี่ยวกับดวงตาเนี่ยนะครับมันก็มีหลายประเภทผมแบ่งให้สามประเภท
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับประเภทที่หนึ่งก็คือเกี่ยวกับวิตามินก็คือวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน E ซึ่งอยู่ในผักผลไม้แต่อาจจะต้องทานเยอะมาก
ค่ะ
ค่ะ
ถึงจะได้วิตามินที่เพียงพออันที่สองเป็นเกลือแร่ก็จะอยู่ในพวกสังกะสีไม่ใช่สังกะสีที่แท้ตามฝาบ้านนะ
อืม
โอ้โฮไม่ใช่
ฮะแต่เป็น
ค่ะ ๆ
ค่ะ
เกลือแร่นะครับ
เป็นแร่ธาตุ
ค่ะ
และการที่สามเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่เขาชื่อว่าไบโอฟลาโวนอยด์ซึ่งหลักๆในตัวกลุ่มเนี้ยที่เรารู้จักกันก็คือลูทีนซีแซนทีน
ค่ะ
อืม
แต่ลูทีนเนี่ยต้องทานให้ได้วันละสิบมิลลิกรัม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ซีแซนทีนเนี่ยต้องทานให้ได้วันละสองมิลลิกรัมต้องปริมาณเพียงพอด้วยเพราะว่าถ้าเกิดของดีแต่กินปริมาณไม่ถึงเนี่ยนะ
อืม
ค่ะ
ครับก็ไม่ได้ประโยชน์
ค่ะ
ช่วยไม่ได้อืม
และที่สำคัญคืออย่างที่บอกคือถ้าเกิดเราทานไม่เพียงพอหรือว่าไม่ได้ทานผักผลไม้เยอะๆนะครับมันสำคัญตรงที่ว่าลูทีนซีแซนทีนเนี่ยร่างกายสร้างเองไม่ได้
อืม ค่ะ
พูดมาถึงขนาดนี้แล้วหนุ่มหล่อข้างๆผมเนี่ยเขาก็มีอาการเกี่ยวกับดวงตาเหมือนกันครับ
ค่ะ
อ้อ
คือต้องบอกงี้ก่อนครับว่าตอนปัจจุบันเนี้ยด้วยความที่เรานอนวันละแปดชั่วโมงแต่
อืม
ค่ะ
ที่เหลือเนี่ยเราอยู่หน้าจอมือถือหรือว่า
ค่ะ
อืม
หน้าจอคอมพิวเตอร์อยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
ค่ะ
คือผมเป็นคนหนึ่งครับที่แบบว่าเล่นมือถือตลอดเพราะว่าต้องเช็คสื่อโซเชียล
อา
อืม
ต่างๆนะเคยเป็นเหมือนกันไหมเวลาที่แบบจ้องคอมนานๆปุ๊บปวดกระบอกตา
อืม
ใช่มันรู้สึกล้าขึ้นไปแบบท้ายทอยเลยนะ
เป็นคือแบบคือ อย่างล่าสุดอะ
อ่า
อืม
ค่ะได้ดูข่าวดีเจเป้
ครับผม
คือแกก็แบบว่าดูซีรีส์คือ
จ้องหน้าจอนานเกินไป
ใช่สามวันติดปรากฏว่าไป
ครับ
ไป ไปตรวจหาคุณหมอนะคะ ก็เป็นจอ เอ่อ จอประสาทตาแบบ
ค่ะ
เออ
เสีย
อ่า
น่ากลัวเลย
ไปเลยอะเออ
ใช่แต่บางคนอ่ะคือตอนแรกผมก็ไม่รู้นะคืออาการเนี้ยคือกระพริบตาบ่อย
ค่ะ
อ่า
อ๋อ
อ่าพอกระพริบตาบ่อยปุ๊บเฮ้ยมันไม่ไหวละมันเริ่มปวดตาละ
ค่ะ อืม
ทีเนี้ยพอมันเริ่มปวดตาปุ๊บอะครับผมก็บอกว่าเฮ้ยเราก็ทานผักครบนะออกกำลังกายครบนะแล้วมันขาดอะไรไปก็
ค่ะ
อา
เลยแบบทักไปถามเพื่อนที่ต่างประเทศ
ค่ะ
เพื่อนก็บอกว่าเอ้ยวันนี้ยูได้ทานลูทีนหรือซีแซนทีนไหม
อา
อ๋อ
อ่าพอเฮ้ยลูทีนซีแซนทีนคืออะไรคืออาหารสายตา
อ๋
อืม
อ่าก็เลยแบบพอได้พูดคุยกันนะครับผมผมก็พยายามหาตัวผลิตภัณฑ์หรือว่าตัวไหนที่มันตอบโจทย์
อค่ะ อืม
ครับ
และที่สำคัญเลยคือผมไปเจอตัวหนึ่งนั่นก็คือตัวลูทีนแซด
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งลูทีนแซดเนี่ยคือต้องบอกก่อนว่าสามารถที่จะแบบมีมิลลิกรัมหรือว่าหนึ่งแคปซูลเนี่ยมีลูทีนหรือซีแซนทีนถึงสิบห้ามิลลิกรัมเลย
อ๋
อ่า
เกินที่เราบอกเมื่อสักครู่ด้วย
ค่ะ
ถูกคือคือมากกว่าด้วยแล้วเพื่อนที่ต่างประเทศก็แนะนำมาแล้วบอกว่าจริงๆว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะมีขายที่ไทยด้วย
อืม ค่ะ อ๋อ เหรอคะอืมค่ะ
จริงๆตอนนี้คือมันมีขายที่ไทยด้วยแล้วมันสามารถช่วยทำให้สายตาดูชุ่มชื่นด้วย
ค่ะ
อืม
นะครับผมก็เลยแบบโอ้โหกว่าจะแบบได้มาเพราะว่ากว่าจะแบบเลือกผลิตภัณฑ์แต่ละอย่างเนี่ยต้องบอกเลยว่า ต้องเลือกแบบสุดสุด
คัดสรรสุด
คือไม่ใช่
ๆ
จริงๆ
การเชื่อใคร
เออ
ใช่
ง่ายๆ ไม่ได้ฟังคำคนง่ายๆ
ใช่
ก็ต้องมีการ search หาข้อมูล
อืม
ถูกแต่แต่อันเนี้ยผมจะบอกว่าเคสเนี้ยที่ผมต้องต้องทานเลยเพราะว่าผมเกือบเกิดอุบัติเหตุเนื่องจากเวลาที่ขับรถอะครับ
พอสมควร อ๋อ ค่ะ
อ่า
ค่ะ
คือสายตามันแพ้แสงและตามันล้า
มันพร่าไปเลยไปเลยแบบนี้
มันพร่าไปเลยอ่ะ
อืม
อ๋อ
อ่าแล้วพอมันพร่าไปเลยปุ๊บหลังจากที่ผมทานตัวเนี้ยไปปุ๊บอะครับมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันชุ่มชื้นขึ้น
ค่ะ
แล้วมันทำให้เวลาที่ผมขับรถอะเกือบต้องแบบว่าเกิดประสบอุบัติเหตุ
อืม
อาจจะต้องหรี่ตาบ่อยๆ
เนาะอันนี้อันนี้เกิดกับตัวเองนะ
เออ
ขยี้ตาบ่อยๆเพราะมันแสบ
อ่า แล้วเวลาที่ขับรถกลางคืน
ๆค่ะ
ตา
ปุ๊บอะมันสู้แสงได้มากขึ้น
ค่ะ อา
อืม
นะครับแล้วก็แบบว่าถ่ายทำหรือทำอะไรต่างๆเนี้ยมันแบบสะดวกมากขึ้นหลัง
เออ
ใช่ค่ะ
จากที่ได้ทานตัวรูเทนแซดเข้าไป
คือการมองไม่ชัดตอนกลางคืนก็อันตรายแล้วนะไอการสู้
ค่ะอืม
ใช่
แสงสีฟ้าที่พวกเราเจอกันในหน้าจอมือถือคอมพิวเตอร์ต่างๆนี่ก็สำคัญมีเทคนิคอีกอันหนึ่งนะครับก่อนจะเข้าโปรโมชั่นของดีๆที่หลายคนรอคอยนะครับเทคนิคก็คือการทำให้ดวงตาตัวเองผ่อนคลาย
คอมพิวเตอร์มือถือค่ะ อืม
ค่ะ
ค่ะ
นวดตาครับทำอย่างนี้ครับสามนิ้วตัวเองนะครับแตะที่เปลือกตาด้านบนนะครับกดเลยนะครับมันจะรู้สึกหยุ่นๆนะครับใครที่ตาแข็งคือความดันในตาสูงระวังเป็นต้อหินนะครับ
ฮะ ค่ะ อ้อ ค่ะ
อ๋อ เหรอ
จากนั้นกดขึ้นไปครับเหมือนนวดศีรษะท่านี้ครับเรียกว่าเสยผมทำประมาณห้าครั้งและอีกท่าหนึ่งครับกดเหมือนกันแต่ว่าปลายทางมาที่ข้างแก้มเขาเรียกว่า
ค่ะ
อา
ปะแป้ง
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นสองท่าเองที่นวดตาคือเสยผมห้าทีประแป้ง
ค่ะ
ปะแป้งอีกหน่อย
ห้าที
อ่
ทำก่อนนอนก็ได้
เออ
า
ก็จะทำให้ดวงตาผ่อนคลายมากขึ้นนะครับ
อ๋อ
ใช่ค่ะ อย่างออกกำลังกายในส่วนอื่นเนี่ยเรายังทำได้นะ แต่ว่าในสำหรับดวงตาเนี่ยเราจะไปออกกำลังกายให้เขายังไง
ใช่แต่ว่าตาเนาะ
เราก็ต้องเติม
ใช่
ถูกใช่ครับผมก็จะออกกำลังกายยังไงก็ไม่ได้
สิ่งดีๆเข้าไป ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืม
ฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยดูผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดแล้วก็ที่สำคัญเลยคือโรงงานเขาได้รับมาตรฐาน จี เอ็ม พีด้วยนะครับผมอ่าซึ่งบอกได้เลยว่า
อื ม ค่ะ
เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับมาตรฐานและโดสครบมากเลย
นี
อื
่
นะครับ
มค่ะ
ค่ะ
ก็
ชื่อผลิตภัณฑ์วันนี้ที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนจำชื่อให้ขึ้นใจเลยนั่นก็คืออะไรคะ
ลูทีนแซดครับผม
นี่ ค่ะ
ซึ่งเป็นแบบตัวที่ดูแลเรื่องของสายตาโดยเฉพาะเพราะจริงสายตาเราเนี่ยครับไม่สามารถให้ใครดูแลได้
ค่ะ
ครับ
อืม
แล้วสายตาเราผมจะบอกอย่างหนึ่งว่าเป็นการที่เราลืมตาขึ้นมาเราจะเจอสิ่งสวยงามได้ด้วยสายตาเรานั่นเอง
สำคัญ อืม
ใช่
อืม
ฉะนั้นวันนี้ผมเลยไม่ไว้ใจใครเลยต้องขอดูแลดวงตาตัวเองด้วยลูเทนแซดครับผม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
อืม
วันนี้อยากฟังโปรโมชั่นดีๆเลยค่ะ
ใช
นี่เคลียร์หูรอแล้วก็เบิ่ง
่
เอ๊ะ
ตาดูเลยค่ะ
ใช่คือคือผมต้องบอกว่าโปรโมชั่นนี้ครับทางบริษัทของรูทีนแซดเนี่ยเขาจัดให้กับรายการบันเทิงไทยรัฐโดยเฉพาะ
ค่ะ
อืม
โอ้ย
เลย
ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
นะครับพิเศษสุดๆจริงๆนะครับปกติเนี่ยหนึ่งกล่องคือ
จะได้อุดหนุนกัน
หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบบาท
ค่ะ
วันนี้นะครับผมซื้อเพียงสองกล่องนะครับราคาเพียงแค่ สองพันเจ็ดร้อย บาท
อืม
ยังไม่พอครับผมเราแถมให้อีกหนึ่งกระปุกมูลค่า หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ
โอ้ได้ไปสามกระปุกจุกๆแล้วนะ
บาท นะครับและสามกระปุกจุกๆ
ใช่
ค่ะ
เลยที่สำคัญคือส่งฟรีเก็บเงินปลายทางฟรีถึงหน้าบ้านเลย
อื้อ
อืม
นะครับจำกัดเพียงแค่ห้าสิบสิทธิ์เท่านั้นนะสามารถโทรมาได้เลยครับที่เบอร์
ฮือ
ไลน์ แอดนะครับ
ค่ะ
ที่สำคัญเลยคือใน ไลน์ แอดเนี่ย
อืม
ค่ะ
มีผู้เชี่ยวชาญแล้วก็คนที่ดูแลเรื่องของสายตาโดยเฉพาะเลย
โอ้ยดีจังเลย ค่ะ
สามารถทักไปสอบสอบถาม
อา
ค่ะ
หรือว่าประเมินเรื่องของสายตาได้ด้วย
อ่า
อืม
นะครับผม
อย่างคุณบิลลี่นี่ทานในวันละกี่เม็ดเออหรือยังไงคะ
คือปกติอะครับผมทานเช้าหนึ่งเม็ดแล้วก็เย็นหนึ่งเม็ด
ค่ะ
ครับ
อืม
นะครับผมแล้วก็มันทำให้เวลาที่ผมทำงาน หรือเวลาที่ผมแบบ
อืม
อืม
เช็คเรื่องราวในแบบ story โซเชียลต่างๆเนี่ยโอ้มันสะดวกสบายมากขึ้น
ค่ะ
ขับรถกลางคืนก็สบายมาก
อืม
ใช่
ขึ้น
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ
นะครับผม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย อย่างที่บอกครับแสงสีฟ้าอันตราย เพราะฉะนั้นเนี่ยอุปกรณ์ป้องกันก็คือ เอ่อ แว่นกัน แว่นกรองแสงสีฟ้ามีโปรไหนไหมครับที่แถมแว่นกรองแสง
ค่ะ
อยากให้แบบได้แบบป้องกัน
ต้องบอกก่อนว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดวงตา
อ้อ
อย่าบอกว่านอกจากสอง
ด้วย
เดี๋ยวนะ
แถมหนึ่งแล้วยังมีแถมแว่นอีกเหรอคะ
แว่นด้านหน้านี่คือเอามาแถมเหรอคะ?
อา
ใช่เพราะว่าคือคือผมจะบอก
เออ
โอ้
แบบนี้ว่ามันเป็นโปรที่พิเศษสุดๆนะครับขอจำกัดเพียงแค่สามสิบสิทธิ์นะครับผม
อา ครับ
ค่ะ
ปกติเนี่ยซื้อสี่กล่องนะครับห้าพันเก้าร้อยหกสิบ
ค่ะ
บาท วันนี้เหลือเพียงแค่สามร้อยหกสิบ บาท
อืม
แล้วสามารถแลกซื้อแว่นจาก สองพันเก้าสิบ บาทเนี่ยเหลือเก้าร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
บาท
อืม
แต่ย้ำนะสำหรับบันเทิงไทยรัฐ
ค่ะ
แถมฟรีไปเลยครับผมแว่น
ค่ะ
โอ้โฮ
กรองแสง
ค่ะ
เออเพราะว่าถ้าเราไปเดินไปซื้อที่ตามร้านตัดแว่นเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ก็ สองสามพัน แล้วเนาะ
ราคาเก้าร้อยเนี่ยมันไม่ได้แน่นอนเออ
ไม่ได้ใช่คือปกติต้องแลกซื้อนะ แต่วันนี้คือแบบฟรีไปเลยนะครับ
ค่ะ
อืม
อืม
ก็คือสี่กล่องนะครับ จากปกติ ห้าพันเก้าร้อยหกสิบ บาท เหลือเพียงแค่ สามพันหกร้อย บาทแล้วได้แว่นกรองแสงใส่ไปกรองแสงสีฟ้า
ค่ะ
ขับรถก็ได้ หรือว่าที่สำคัญตัวนี้เป็นเลนส์ออโต้ด้วย
อืม
ค่ะ
ค่ะ
อ่าเวลาออกแดดปรับแสงด้วย
อ๋อ
อ๋อ
อ่าแล้วก็สามารถจ้องคอมได้นานๆด้วย
คือเราใช้ในที่ร่มเขาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งพอออก
ใช่ครับผม
ใช่
ไปนอกแสงเขาก็จะสามารถปรับ
อืม
โอ้โฮ
ให้อัตโนมัติโอ้โหสุดยอดเลย
ถูกแล้วครับผมต้องบอกว่าโปรเนี้ยคุ้มมากๆโอ้โหเมื่อกี้เข้ามารายเด้งเต็มเลยนะครับ
ค่ะ
ทันไหมเนี่ยทัน
ใช่
นะไม่รู้จะทันไหมนะครับโปรแรกเนี่ยต้องบอกว่าเกือบเต็มแล้ว
ไหมเนี่ย ครับ
ค่ะ
นะครับผมหรือว่าใครที่บอกว่าทักเพจไปตอนนี้ไม่ทันไอ้ทักไลน์แอดไปไม่ทันสามารถทักเพจกับตัวแทนรูทีนแซดได้เลย
ครับผม
อืม
นะครับแต่ละเพจเนี่ยมีสิทธิ์ถึงห้าสิบนะครับต้องรีบเลยนะครับผมหรือโทรไปที่หรือว่า
อืม
ไลน์ แอดนะครับ
โปรโมชั่นดีๆวันนี้อีกสักครั้งหนึ่งค่ะหลายคนชื่นชอบแน่นอนนะคะ
ครับผมอ่ะโปรโมชั่นนะครับย้ำอีกครั้งนะครับโปรเซตเล็กนะครับที่บอกได้เลยว่าคุ้มสุดๆเลยจากปกติหนึ่งกล่อง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ซื้อสองกล่องครับกับราคาเพียง สองพันเจ็ดร้อย บาทแถมฟรีอีกหนึ่งกล่องมูลค่า
อืม
หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีฟรีเก็บเงินปลายทางของถึงหน้าบ้านแล้วค่อยจ่ายเงินนะครับผมสามารถโทรมาได้เลยที่เบอร์หรือว่า ไลน์ แอดครับผม
โอ้โหวันนี้
หรือว่าอีกโปรหนึ่งใช่ไหมอีกโปร
ค่ะ
ค่ะอา
หนึ่งเป็นโปรครอบครัวอันนี้ขอแค่สามสิบคนเท่านั้นนะครับผม
อ่าด่วนๆเลย
อ่าด่วนๆเลยนะครับก็คือสี่กล่องนะครับจากปกติ
ค่ะ
ห้าพันเก้าร้อยหกสิบ บาทนะครับลดเหลือเพียงแค่ สามพันหกร้อย บาทเท่านั้นเอง
ครับ
นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือแถมแว่นกรองแสงที่เป็นเลนส์ออโต้อี
ใช่
โอ้โ
กหนึ่ง
แล้ว
ฮ
อันนะครับโอ้โหคุ้มจริงๆ
ใช่ค่ะโอ้โหวันนี้ดูแลตัวคุณเองให้แบบดีๆเลยนะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าบอกกันไว้ว่าดวงตาคือหน้าต่างของหัวใจนี่นะ
ใช่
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 คะก็ต้องดูแลหัวใจคู่นี้ให้ดีด้วยลูทีนแซดนะคะขอบพระคุณ
ถูก
ต้อง
คุณก๊อฟแล้วก็คุณบิลลี่นะคะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
เลยนะ
ครับวันนี้
วันนี้